ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปดูกันเลย นักเรียนทำไมไม่เปิดกล้องล่ะ และนี่คือคุณ ผมกำลังกินข้าวอยู่ครับ อาจารย์ผมก็เลยไม่เปิดกล้องอะนะฮะ คาปิบาร่าเหรอ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันต้องหมามะพร้าว ใช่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 อย่างแรง หมามะพร้าวจะกินมะพร้าวฮะ และนี่คือ Minecraft HD สตีฟชีวิตจริงสนใจสิ่งนี้ กูไม่คิดว่ามันจะเป็นของที่ระลึกนะ ใช่จริงด้วย มาถึงหน้าฝนแล้วมะม่วงตกแล้ว ได้เวลาของเราแล้วสิ ใช่ฮะตอนผมป.1 ผมก็ทำแบบนี้แหละเก็บมะม่วงไปขาย <laughs> ไปแล้วนะครับผมเจอกันใหม่